สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนล ค่ะ มื้อนี้เฮามาเบิ่งสระน้ำหลังบ้านยายจิตค่ะ เป็นไดค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย งาม ต้นไม้ถืกฝน เพิ่นชูช่อ เขียวขจีแบบเพิ่นสดชื่นน่ะ อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ อืม เห็นได้ชัดเลยว่าเพิ่นสดชื่น บอกถึงความงดงามของเพิ่น แล้วก็เบิ่งใน ในสระค่ะ เบิ่งในสระน้ำเพีย งามนะคะ น้ำใส บ่แม่นน้ำเขียวเด้อค่ะ น้ำใส เออ น้ำใสมาก แนมเห็น เอ่อ เป็นเงาต้นไม้อยู่ในนี่ค่ะ โอ้